สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป เราไปรีบเล่นรีบนอนกันนะครับ
สวัสดีครับ
ลุยกันเลยครับ ปล่อย โอ๊ยเฉีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป ไอไป
แมงไม่มีตาครับไปเลย
ซ้ายหรือขวา
นะครับ
เราก็ต้องขวา เราจะได้ไปไกลๆนะครับผม อุ้ย มาถึงกระดานนี้เลยวะ
ว้าวว้าวว้าว ดีครับ
มาแล้ว เราไปสำรวจกันนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม มีเมสซิจ
เร็วครับเร็วครับเร็วครับ
ไปกัน ไปรุ่น กด E โอ๊ย ทุบกูทำไมล่ะ
โอ้ย
โอเค มา เราจะไม่ตายกันนะเพื่อนๆ
จำทางกลับให้ได้ด้วย
จำไว้ จำไว้ตรงนี้ เหมือนห้องน้ำ
อ่าเราเลี้ยวเลี้ยวก่อนเลยนะ
เดี๋ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวก่อนเลย
เดี๋ยวซ้ายมา โอ้ย ไม่มีอะไร ไป
ตันนะเลี้ยวซ้ายมาตันแบบ สวัสดีครับ
โป้ง
ไรออนนะ
ไปในห้องน้ำ
มาครับมาครับโอ้โหห้องน้ำมึงใหญ่อย่างเนาะ
<laughs> ห้องน้ำใหญ่จัดอะครับ
ใช่ เอเขาวงกตเลย
เฮ้ยนี่ของของ
ไปเก็บ เก็บ
ครับ
เก็บเลยครับ
เฮ้ยนี่
อุ้ย อ้าว เสียงเปลี่ยนเลยครับ เสียงเปลี่ยนเลยครับ โอ้ย ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไปนี่ก่อนครับทางตรงเป็นทางที่ดีที่สุดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ย เอ้า เดี๋ยว ไว มึงไวจังวะ มึงใคร มึงใคร ทุบมัน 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 ไอตัวปลอม นี่ไง ของปลอมนี่หว่า
ข้างหลังครับข้างหลัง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 อืมทุบมันทุบมันทุบมัน
อะไร โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
เยอะจังวะ เอา มีไม้ด้วย
เออนะเดี๋ยวซ้ายมาตัน
เออ เอามัน เอามัน เอามัน
เปิดดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไรออนนะ
มันมันยกหลบกู
มาครับมาครับ
เฮ้ยมันยกหลบกู
เอาไอ้เชี่ยชิ
อุ้ยเฮียมันยกหลบกู
เอาชิบหายละ
ห้องน้ำมึงใหญ่อย่างเนาะ
เอา
ไอ้เฮียบอทมันเก่งเกินไปเปล่า
กูไม่ยอม มึงบีบคอเหรอมึงบีบคอเป็นกูเหรอ
โอ้ไม่เอาครับ
ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โห วิ่งไวเกินป่ะ
เฮ้ยนี่ เดี๋ยวมางั้นตุ๊กปลอมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตุ๊กปลอมครับไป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 
ตัวจริงครับ
ตัวปลอมครับ
ตัวจริงครับ เอา เอาไม้ไปครับ
เออ เฮียมันยกหลบกู
อุ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว เลมันมาแล้ว
เออไม่เป็นไรครับ
ทางตันนะครับ
ไปต่อ
งานแก้ง งานแก้งานแก้
ไม่มีหาเหี่ยวเลยเลยครับ
เลงานแก้เว้ยอย่าไปยอมเว้ยเล
ไม่มีอะไรเลยอ่ะต้องไปฝั่งนี้
ไอเลลิง ลิง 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 ลิงมา ลิงมา ลิงมา
ว้าว
ว้า เอ้า ทิ้งกู เอ้า โอ้ย มองหน้ากูหับ แหมมึงเหรอ โอ้ย จำทางไม่ได้ ชิบหายแล้ว
โอ้ยกูจะบ้า
ชิบหายแล้วจำทางไม่ได้ปล่อยกู
ขึ้นล่างใหม่เลยเหรอ
ปล่อยกู ฮูฮูเฮียอะไร ปล่อยกูครับ ปล่อยกู ว้าย โอเค จำได้อยู่ จำทางได้อยู่ อุ๊ย เอาชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ ทางไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว กูมาที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้ เดี๋ยวต้องเข้าไปอีกรอบ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนผมหายแล้วเดี๋ยว เข้าไปเราจะเจอลิงไหม อ่ะโอเคเอ้ยมึงใครฮัลโหล ตัวจริงไหม ชิบหายแล้วโอ้
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเชี่ยเลย เฮ้ยตัวจริงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เลยเราไปต่อ
เฮ้ยตัวจริงไหมเนี่ย เฮ้ย
อนุนะครับ
เฮ้ย บอทมึงกระโดดได้เหรอ ชิบหายแล้วหลง หลงฝูงวะ
ไม่ไม่ไม่เลยเรา
เฮ้ยเฮ้ยตัวจริงไหมเนี่ย
ไปต่อ โอ้โหกูจะทำทางกลับได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวจริงเปล่าฮัลโหลตอบ
นะครับหมดแล้วครับ
เฮ้ยมึงตัวใครตัวจริงเนี่ย โอ้ยเล่นแล้วหลอนวะ ตัวจริงตัวปลอมวะแม่ง เฮ้ยตัวจริงเปล่า
รอบแรกแม่งไม่ได้เลย
เฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย
เฮ้ยตัวจริงตัวปลอมตัวจริงตัวปลอม
ตัวจริงตัวจริง
โอเคไป
เดี๋ยวไอ้เหี้ยแล้วตะกี้กูหลงแม่ง หรือมึงปั่นวะ
กูนึกว่ามึงจะตายแล้วสามารถกูตีหัวไปแล้วนะมึงบีบคอกูน่ะ
<laughs>
ไปเถอะตอนมันแดงแล้ว ต้องไปแล้ว
ไม่ไม่แล้วไอเลีย
ตายไปแล้วไง
เอาตายไปแล้ว <laughs> แล้วกูเจอใครวะกูรอดมาได้ไงเนี่ย โอ้โห
อี
กูรอดมาได้ไงวะ
กูนั่งดูแมนอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนม่วงงานจะมากี่ตัวก็ไม่รู้
มันไปโผล่ประตูอื่นด้วยไอ้แมนอะ
เอานี่เลย
ใช่เหรอ
เออมันไปโผล่ประตูหลังออกประตูหลังอะ
เออ
อ๋อ ไอ้เหี้ย
<laughs> มา
เดี๋ยวพี่
โยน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 
ปลอม
อ่ะ เอาเอาไม้ไปเมื่อกี้ผมตีไม่โดนตีแล้วโดนบีบคอกูไม่อยากตีเลย
สามร้อย
<laughs>
โคตรบ้าไอ้เนี่ยที่ตีอยู่ไม่บีบคอกูเลย
ไม่ได้ดูไอ้ดูแต่ไอ้แมนมันหลง
กูเจอตัวปลอมอย่างเยอะอะ
ไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย
เปิดมาเจอทางลงเลยวะ ใต้ดินใต้ดินมีอะไรบ้างขอของดีๆนะ
หลง
อุ้ยลอง
ครับ
หลงหลง
ลองแมน
อุ้ย
หลงหลง
แมนแมน
เกลือบเกลือบเกลือบ
มานี่มามานี่มาเดินเดินขวาได้เดินขวาได้
รอบนี้กูจะไม่โดนเว้ย
เออกูรู้แล้วไอ้คลิปที่แล้วมึงหล่นหายไปตอนไหนอะ ตอนที่มึงเป็นเสียงแล้วมึงขำอะแล้วมึงก็หล่นเลย
<laughs>
นั่นแหละพี่
รอบนี้ผมจะไม่หล่นหลุม
อุ้ยตัวปลอม
นะครับ ฮะ
ตัวปลอมตัวปลอม แต่ซ้ายพ่ออะไอแมนไม่มี
ออกมาสายยาวออกมาสายยาว
เอาเอา
อุ้ย ไปเลย
อืมไอสัตว์ นี่ไง
เดินมางั้นตัวปลอมกันครับ
อุ้ย อุ้ย
ตัวปลอมกันครับไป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 
ไปเหี้ยอะไร อุ้ยอุ้ยโดน
ไม่ไม่ไม่ได้ครับไปต่อ
เรียบร้อยครับ
ไอสัตว์
ไม่รู้อ่ะ
มึงอย่าหนีมึงอย่าหนีมึงอย่าหนี อุ้ยโดนอีกแล้วกู
ทุบเลยอ่ะ
โอ้กูตายโอ้กูตาย อืมหนักเลยชิบหายแล้ว
<laughs> ไม่ผีโหดจังวะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวตะกี้มึง
กูโดนบีบทีเดียวกูตาย
มึงตายได้ไงมึงโดนแล้วกูทุบมึงหรือยังไง
หมดแล้ววะทุกคน
ไม่ไม่ไม่มึงไม่ทุบกู
ไม่มากันเลยครับ
อ๋อ <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่ <laughs> สงสารนะ
เออ
โอกาสนะครับทุกคนที่อยู่ ระวังช้างนะครับ
ดูมันดูมัน
ให้มันหลอกกันคนเดียวเลย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
มึงอยู่ไหนอ่ะไอ้เลว
อุ้ยลงลงแม่แม่
มาเจอทางลงทางลงอะไร เฮ้ยตัวปลอมตัวปลอมปลอมถือไฟฉาย
<laughs>
ลง
โดนแล้วมัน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 โดนเล่นแล้ว
เฮ้ยมึงมาโห่ทางลงอะไรกันเฮ้ย
<laughs>
ทำทางการเลย ทำไมเสียงกูเป็นอย่างนี้วะ
จำได้ อะไร
เออ
เฮ้ยโอเคมาอะไรเฮ้ย
โอเคมา
มึงใครเนี่ยมึงไม่ใช่เลย
<laughs>
อย่ายุ่งกูกูเป็นยูทูบเบอร์
เอ๊ะจะรู้อ่ะไอ้นั่นมึงใครเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คุยแล้วไปนี้ไปนี้เลย
แบบไปแล้วไปแล้ว
เยี่ยวันที่สองเรายังไม่มีของเลยตังค์ยังไม่ถึงไหนเลย
เออ
เรื่องกูมันไปไหนกันหมดวะก็ตายห่าหมดแล้วแน่เลยเหลือกูคนเดียวเลย
ใช่
<laughs> รู้รู้รู้มันรู้ฉลาดไหม
นี่ลงแต่มันลงมันลึกมากแต่มันไม่มีของเลย
เออ มันจะมีห้องหนึ่งที่มันมีแล้วมันจะหมกอยู่ห้องเดียวเลยอะ
สวัสดี
ตะกี้
ก็ต้องใช
ครับ
เดินด้วยกัน้แม่งก็ยังกระต่ายสุดยอด
อยู่ไหมวะออกไปดูดิ
เออ
ไอ้มาอะไรกันอยู่เนี่ยวะ
ไม่เมาไว้
เฮ้ย
หลับ
มีตัวปลอมเปล่าวะ
มีคนไหม
ไม่มี
ไม่มีคนเลย
ไอ้อย่าเพิ่งไปไอ้ไอ้อย่าเพิ่งไปไอ้
ไปไหนกันหมดวะ เฮ้ย
เออ
มันใช่ป่ะวะ
กูกูยังอยู่ข้างใน
โถ
<laughs> หกสิบเอ็ดบาท
หกสิบเอ็ดอะ
ติด
เฮ้ยมันใช่หรือวะมันไปไหนกันหมดวะ
<laughs> เฮ้ยกูหาของอยู่ข้างในไอ้อย่าเพิ่งไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ครึ่งหลอด
เออครึ่งหลอดเลย
จะตายห่าวะเนี่ย
เออมันมันกลัวเราไม่ขึ้นขึ้นไม่ทันเว้ย
ยืนรอยืนรอเพื่อแบบว่าวิ่งมาฟุกวิ่งมา
เออ เผื่อพวกเราแบบไอ้นี่
<laughs>
เฮ้ยเฮ้
เผื่อเรามีของมา
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เออ
มันแค่หกสิบเอ็ดทับสามร้อย
แม่งตายหมดแล้วมั้ง
ดูดู
เร็ว
ขอให้ตัวปลอมมาสักทีอะนะ
เฮ้อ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 
<laughs>
โดนบีบทีเดียวตาย
อุ้ย มาแล้ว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 
ใช่เหรอ
นั่นนั่นมาเดินเนี่ยนะเดินเนี่ยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเดินไปแล้วเดินออกไปแล้วเฮีย
มาได้แล้วโหทุก
มันเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
คน จะเดินมาได้ยัง
เออแต่ ไอ้มันไม่เห็นเนี่ย
โห อะไรนะ
เหี้ย
งั้นไปเลยนะ
<laughs> ไปเถอะเฮีย เฮียกว่าจะไปกูจะได้พูดสักที
กูว่าแล้ว นั่นไงว่าแล้ว แม่งเอ้ย
เออ
เออโดนบีบคอตาย
sorry โดนบีบคอตายบอทแม่งอย่างแรงอ่ะ
เออโดนบีบ
เฮ้ย
โดนนิดเดียวกูตาย
คอตาย
เราต้องเสี่ยงว่ะอันนี้เอ้ยแต่มันคุ้มมันแม่งเหมือนกันเลยสัตว์ <laughs> แถมได้เงินเยอะกว่า มาแล้ว
โอ้ย ด่านนี้ก่อนไปเว้ย
ดึงดึงดึง
ทางแบ
สแกน
ดึง
ตแป๊บ
เลยเฮีย
ดึงดึง แกเลย
ร้อย
โอ้ยปอค่าซ่อมอ่ะถ้าเราได้ถ้าเราหาของเจออะ
หวังว่ามันจะเจอนะ
ถ้าเราไม่ตาย
ด่านนี้ซะด้วยเฮีย
เมื่อกี้
เงินสองยิงไปเลย นกฮูกนกฮูก นกฮูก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  เอาที่อยู่นี่
โอ้ยนกฮูก โอ้อะไรเนี่ยพิษ
ตัวอะไร
โอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยออกมาสิออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อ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 
ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ข้างหน้าเนี่ย
อะไรอะไร
ข้างหน้าไหน
ไอ้
นี่กู
เนี่ย
ข้างหน้าไหน
นี่กู
เนี่ย
นี่กู
เนี่ย
ไหนไหนนี่กูนี่กู
มึงใครอ่ะมึง
เนี่ย
ฮัลโหลไอไอบิดไอขวาย
ใคร
โอ้ยเหี้ยแล้วเมื่อกี้ใครแม่งเดินอยู่นี่กูอ่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่นี่ไอมาแล้วไอมา
ไม่
แม่ไอ้เหี้ย
แล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนวะ
มันมามันก็วิ่งดิ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ข้างหลังพี่
ไม่คือกูพยายามแยกไว้เพื่อจะหาของไง
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
มันได้ยินแล้วเขา
เฮ้ยนี่ไงพี่ไฟจราจรพี่
สวยสวยสวย
สามสิบกว่าบาท
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยไม่มีด้วย
นี่คือกูแยกเพราะกูเน้นหาของ
เฮ้ย แวะแวะขอใช้ก่อน
อุ้ยระเบิดระเบิด
อันนี้กูนะอันนี้กูนะ
คิดอะ
ข้างนอกไม่ใช่กูนะ
ไหน ไอไอกูอยู่ไหน
ไอไออยู่นี่ อันนี้ตามเสียงไอตามเสียงมา
ใช่ป่ะแมน
ไอไออยู่นี่อยู่นี่พวกกูกูอยู่ไอแมนตัวจริง
เฮ้ยมึงใครมึงใครมึงใคร
โอเค
อันนี้ไอไอ
โอเคโอเคโอเค
เออ
ไม่เมื่อกี้มันมีตัวอยู่
เฮ้ยเงินสองจริงเลยมันมีเสียงระเบิดอะพูกพูก
เออไอ้เหี้ยด้านบนนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ย
บนหัวกูน่ะ
ระวังระวัง
เฮ้ยอ๋อมันยืนอยู่นี่ใกล้ดีกว่า
เฮ้ยมันมาขวาขวามือขวามือ พร้อมเสียงไอเลด้วย
ไอ้เชี่ย
นี่มาแล้ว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 
อุ้ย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  ตัวปลอมตัวปลอม
ตามตามมาตามตูดตามตูด
เอ้ยมีที่ชาร์จตรงนี้ด้วยนะไอ้ไอ้เชี่ยตัวปลอม
ผมชาไปแล้วผมชาไปแล้ว
ชิบหายแล้วตัวไหนตัวปลอมวะ
ไปประตูประตูมีของไหม
เฮ้ยอ๋อตัวปลอมวิ่งไปแล้ว
ไม่มีไม่มี
นี่นี่นี่ริมนี้ริมนี้ริมนี้มา
โอเคกูวิ่งไปนี่ ขออาวุธสักอันนึงอะ
เดี๋ยว ตามด้วย เอ้ยทางบันไดปะ
ต้องกลับแล้ว
ไม่ใช่
หมดแล้วพี่
โอ้ชิบหายแล้วมาทำไมเนี่ย
ไปไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะมึงอะ
เอ้าเดี๋ยวกูตายเหรอ
หัวแตก หัวแตก
เอ้ากูตายเลยเหรอ
โอ้ ย
ไอ้เหี้ยกูตายเลย ไอ้สัตว์โดนระเบิด
โดนระเบิดไอ้เหี้ย
โอ้
ใช่ไง ไอพี่เหลือแค่เรา
ใครจะรู้มันจะระเบิดตอนนี้วะ
มึงต้องเชื่อใจกู
ไอ้ตรง
ผมตายโอ้สุดยอด
ไปไม่ได้ ใช่พี่ผมเชื่อถ้าเราไปด้วยกัน
เวลา
คุณผู้ชม
อะไรเงี้ย
กูตายไวจัด
ตายอีกแล้วตายสองวันติดเลย
โอ้โหพิษแตกกูจะตาย
โอ้ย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 
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
การนะครับคนที่อยู่
กูอยู่นี่
ชอบเสียงวะ
เออ
เอาโดนไล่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 
กูเจอของกูเจอของ
ไอ้โดนตัวปลอมไล่ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ไหมพี่พี่ใช่ไหม
ไหนไหน
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้เหี้ยใครไม่รู้
ไอ้ไอ้ลงหลงเมื่อกี้ไม่ใช่ไอ้ลงหลงเมื่อกี้
นี่นี่
พี่
อันนี้กู
เฮ้ยมาเจอกันแล้วมาเจอกันแล้วมาเจอกันแล้ว
กูเจอของ เออเออ
ไอพี่เราต้องหาทางออกกันสักหน่อยละ
ใช่ต้องอาหารแล้วเพราะว่าพี่จะตายละ
แม่งจะตายกันทั้งคู่เลยว่ะ
พี่โดนพิษสองรอบแล้วเนี่ย
ปฏิ
เฮ้ยไอ้นี่ยังไม่ตาย
ไม่ใช่ทางนี้พี่
ไอ้ยังไม่ตายเว้ย
ไม่ใช่แน่นอนอะต้องย้อนกลับไปไกล
แม่งตัน จริงพี่ต้องย้อนกลับไปตรงนู้น ประกาศครับตามหาแมนมาครับ
กูตายแล้วครับกูตายแล้วครับระเบิดต่อหน้ามึงอะไอ้ชิบหาย
ๆไอ้เหี้ย ไปทางนี้ กูไม่ใช่
วนหรือเปล่าพี่
โอ้โห จะรั่ว
วนหรือเปล่า
มันของพอแล้วเหรอวะมันจะออกกัน
ขึ้นรอใช่
ต้องหาบันไดเลื่อนให้เจอก่อน
เฮ้ยเป็นไปได้สูง
เฮ้ยน้ำหก
เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมา
เออ
มา กู
ไอ้ต้องพูดพี่
โอ้ไอ้
อ๋อตายคู่เลยอะ
ไอ้เหี้ย
ตายคู่ไอ้สัสตายคู่
ไอ้เหี้ยนกพูกหลักเกิด
<laughs> ตายคู่เลยสัส ปั่นเลยอะปั่นคู่เลยอะ
หน้าประตูกูมองไม่เห็นข้างหลังก็ไอแมนมา
มึงโดน combo อะดิโดน combo
เออคอมโบอะไรเนี่ย
คอมโบ
เหรอ